พิธีอยู่นั้นนางสาวอัมพันธ์ก็เข้าใจว่า ฉันบุกไปถึงที่จะมาหาเรื่อง ก็เลยเดินมาอยู่บริเวณนั้นหลายเที่ยว จนกระทั่งเสร็จธุระ ดิฉันก็กลับบ้าน แต่พอมาถึงหน้าบ้านได้สักครู่สามีก็กลับมา ก็เลยเล่าให้สามีฟังว่าเมียน้อยมันจะมาหาเรื่องสามีก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเพื่อจะไปปรับความเข้าใจกับนางสาวอัมพันธ์และระหว่างทางทั้งสองก็พบกันและเข้าใจว่าจะทะเลาะกันด้วย สักครู่หนึ่งนางสาวอัมพันธ์เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน และตะโกนเรียกให้ดิฉันออกมาพบเพื่อจะหาเรื่องแต่ดิฉันกำลังจัดอาหารให้กับลูกๆอยู่หลังบ้านจึงไม่ได้ออกไปเพราะกลัวจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตยอมทนให้นางสาวอัมพันธ์ด่าเอาอย่างขุดโคตรเง่าทีเดียวเมื่อด่าจนพอใจแล้ว เห็นว่าฉันไม่ออกไปตอบโต้ ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน พอรถเริ่มสตาร์ทออกไป ฉันก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง วิ่งผ่านมาหน้าบ้านจากนั้น ก็มีเสียงปืนดังขึ้นติดกันถึง4 นัดซ้อน ทีแรกก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยวิ่งออกมาดูกับลูกๆก็เห็นนางสาวอัมพันธ์นอนคว่ำจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน และถึงแก่ความตายไปแล้ว ส่วนมือปืนที่ขี่รถจักรยานยนต์มันก็หายไปในความมืดด้วยและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มามุงดูนำศพของนางสาวอัมพันธ์ส่งโรงพยาบาล เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้นี่เป็นคำบอกเล่าของนางปรีดาผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็กำลังพยายามสืบจับตัวมือปืนอยู่แล้วแต่มีข่าวว่าจะมืดมนมากคดีนี้อาจจะมีการสวมรอยป้ายความผิดให้ก็เป็นได้เพราะเท่าที่ทราบจากพยานบางคนว่า นางสาวอัมพันธ์ผู้ตายเป็นคนเจ้าชู้พอสมควรเคยมีหนุ่มมาติดพันหลายคน และถูกหักอกไปก็มี อาจจะเป็นสาเหตุให้บรรดาหนุ่มเหล่านั้น เกิดความแค้นใจในตัวของนางสาวอัมพันธ์คิดจะตามมาเก็บพอดีกับได้จังหวะป้ายความผิดให้กับนางปรีดาก็เป็นได้ พันตำรวจโทไพฑูรย์พัฒนาโสพลสารวัตรใหญ่สภ.เมืองชุมพร ได้กล่าวเปิดเผยเกี่ยวกับคดีนี้ว่าการสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังดำเนินการอยู่ส่วนสาเหตุการสังหารนางสาวอัมพันธ์นั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่เจาะจงว่ามาจากสาเหตุอะไร ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยนางปรีดาเพราะรูปการบังคับทั้งคู่เป็นปากเป็นเสียงกันก่อนจะมีอีกฝ่ายหนึ่งถูกยิงตายก็จำเป็นที่อีกฝ่ายที่จะต้องถูกสงสัยการเรียกนางปรีดามาสอบสวนนั้นในฐานะพัวพันอยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้เจาะจงว่านางปรีดาจะเป็นผู้จ้างวาน แต่คิดว่านางปรีดาน่าจะเห็นคนร้ายที่เป็นมือปืนอีกทั้งการสอบสวนปากคำนางปรีดาก็ไม่มีพิรุธอะไรที่แสดงว่านางปรีดามีส่วนร่วมในการสังหารนางสาวอัมพันธ์ตอนนี้เราสอบไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าคดีนี้ไม่ยากนัก และสาเหตุการตาย น่าจะมาจากเรื่องชิงรักหักสวาทกันเสียมากกว่า ผมขอเวลาสอบสวนอีกหน่อย ว่าคนตายมีเรื่องส่วนตัวอะไรกับใครหรือไม่ หากไม่มีคิดว่าคดีนี้ไม่ยากครับพันตำรวจโทไพฑูรย์กล่าวเปิดเผยการสอบสวน ผลการสืบสวนของตำรวจใครจะฆ่าไม่สำคัญแต่ขอฝากเอาไว้หน่อย อย่าให้มีการจับผิดตัวเพราะถ้าคนบริสุทธิ์ต้องติดคุกหมายถึงชีวิตทั้งชีวิตต้องดับสนิท ครับเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นคติเตือนใจแก่ท่านผู้ฟังได้บ้าง ว่าคนที่เขามีเจ้าของหรือพันธะแล้วอย่าไปยุ่งจะดีกว่าไม่ว่าจะเป็นชายหรือผู้หญิงเพราะจะมีความเดือดร้อนทุกข์ใจแก่ทุกฝ่ายหาความสงบสุขไม่ได้เลยผลสุดท้ายอาจจะต้องลงเอยกันด้วยความตาย ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ